ใหญ่ด้วยครับโอ้โห มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชมาแล้วครับผม ตกปลากดโคตรมัน EP ห้าสิบสี่ ครับ วันนี้เดินทาง มาตกปลากดนะครับ ที่อำเภอกบินบุรีนะครับที่แรกตั้งใจว่าจะไปที่ปราจีนนะมีการเปลี่ยนแผนนะครับ มาลงที่แถวกบินแทนนะครับเพราะว่าทางนู้นเช็คน้ำดูแล้ว น้ำยังท่วมแม่น้ำอยู่นะครับ เข้าไปในป่าในทุ่งนะครับมันจะตกยากนะครับก็มาลงต้นต้นทางนะ ที่ ตรงนี้เขาเรียกว่า แม่น้ำขมุงนะขมุงขมุงเนี่ยแหละครับ หาที่ เอาเรือลงยากสักนิดนะไม่เป็นไรครับ <laughs> เซียนแล้วมาต้องหาที่ลงให้ได้นะครับ วันนี้เหมือนครับครับ ปองซิ่ง น้ำแซ่บ จะสร้างผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วครับเห็นว่าเขามาเล่นกันเยอะเลยนะแถวเนี้ยผมมาเก็บตกมาเก็บตกนะเก็บตกปลากดนะ เขาเล่นคงยับไปแล้วแหละแต่ว่าคนพื้นที่นะคนแถวนี้หมายนี้คนเล่นเยอะมากครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับมาแล้วมันอาจจะเหลือสักบ้างนะ <laughs> ที่พ้นคมเบ็ด นักตกปลาทั้งหลายแหล่นะ <laughs> ขอก็พอได้ตัวพอได้ทำกับข้าวกินนะมาครับมาลุยกันเลยดีกว่า ป๋องซิ่งม้ามแซ่บ น้ำไม่แรงมากเอากระป๋องลงได้ น้ำแรงใช้กระป๋องไม่ได้นะครับมันจะพัดกระป๋องหมุน เดี๋ยวจะหลอนว่าปลากินดีแหละ <laughs> เบ็ดคันก็ลงด้วยครับ นี่เบ็ดคันเบ็ดคันคันสั้นๆเลย สี่ฟุตครึ่ง ตีไปลายนอกครับกระป๋องก็ ไว้ลายใน เพิ่มช่องทาง ให้ผู้บริโภคสักหน่อยนะ <laughs> จะได้มีหลายๆตัวเลือก ทำไมอากาศครึมๆอย่างนี้เลยนะจะโดนฝนเล่นมะเนี่ย ป๋องซิ่งม้ามแซ่บ ที่เหลือก็รอให้มากินนะครับ กินเร็วๆหน่อยเด้อ เพราะปลาตัวแรกนะ ถ้ากินไวตั้งแต่ไม้แรกนะ <laughs> เป็นปลาแห่งความมั่นใจนะ การตกปลามันจะคึกคักขึ้นมาทันที <laughs> ไม่ใช่หย่อนหายหย่อนหายเลย <laughs> ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจนะ ผมไม่มีถุงอ่อยมานะครับมีแต่เลือดมา สองสามขวดเล็กๆนะครับ ไม่เน้นเยอะไม่เน้นเยอะ เน้นพอได้ตัว <laughs> มันจะหลายอย่างอะเตรียมถุงอ่อยมาด้วย พอได้ตัวพอ ป๋องก็หย่อนไว้ข้างนี้แล้วครับ เบ็ดคันก็อยู่นี่ครับ ลงไว้คันเดียวครับคันสำรองไว้ครับ นี่สภาพ สภาพแวดล้อมครับ สภาพหมาย สวยนะครับ แต่ ได้ยินข่าวว่าเขามาเล่นกันยับแล้วครับแถวนี้ <laughs> เก็บตกครับไม่เป็นไรครับ มันจะเป็นลางไม่ค่อยดีครับ เข้าหมายแรกเงียบปิด <laughs> ไม่มีแม้แต่ข้างปลาเล็กปลาน้อยมาตอดนะครับโอ้โห เอาละสิ นะครับเดี๋ยวย้ายหมายลุ้นหมายต่อไปนะครับไปครับเก็บของย้ายหมาย ลองไม้นี้บ้างครับ จะเป็นยังไง โอ้น้ำตื้นๆเลยครับ น้ำน่าจะเมตรกว่าๆเองนะ นะเผื่อมีตัว มาแอบนอนอยู่ริมตลิ่ง หมายนี้ผมไม่เคยมานะผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ลอยอะไรครับเนี่ย เลยบนต้นกอไผ่เนี่ย รีบหนีดีกว่า มาแล้วครับ ตอนตั้งกล้องมันไม่มานะครับไอ้พันกิ่งไม้เลยครับเนี่ย โอ้โหดูมันพัน ดีนะดึงได้ ไม่ขาด โอ้ ใหญ่ด้วยครับโอ้โห โอ้โห พันกี่รอบเนี่ย โอ้ดีนะ มันไม่ขาด ดึงแล้วกิ่งไม้ขึ้นตามมาด้วยครับ ดึงแล้วกิ่งไม้ขึ้นตามมา เดี๋ยวครับโอ้โหตัว ไซส์สวยแล้วครับ ประมาณสัก หกเจ็ดขีดนะครับ มาแล้วครับ เจอกันสักทีปลากดกบินบุรี โอ้โห เกือบอดแดก นี่ ดูตัวโอ้โห ติดมุมปาก ดีนะไปพันกิ่งไม้ดีนะ สายเหนียวใช้ได้นะครับดึงสายไม่ขาดและกิ่งไม้มัน ลอยขึ้นมาตามที่แรงดึงเราดึงนะครับ เกือบไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันซะแล้วโอ้โห รอดไปครับ <laughs> ตัว เจ็ดขีดน่าจะได้ครับโอ้โห สวยเลยเจอกันแล้วนะปลากดกบินบุรีนับหนึ่งครับโอ้โหชั่วโมงหนึ่งครับกว่าจะเจอตัว ผมย้ายประมาณ สี่ห้าหมายแล้วนะโอ้ สุดยอดนับหนึ่งนับหนึ่ง สุดยอด กี่หมายนี้นะครับนี่ครับ หมายใต้พุ่มกอไผ่นะครับ กอไผ่ ล้มลงไปในน้ำนะครับนี่แหละอุปสรรคไว้ได้เยอะครับ กลางวันก็จะตกนี่ครับลุยบ้านมาเลยอย่างเงี้ยครับ แต่ก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงที่จะติด อะไรครับ กินสามตัวได้สักตัวก็ยังดีนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อไปว่าจะมี ตัวต่อไปไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมครับ มาแล้ว มาแล้วมาครับท่านผู้ชม นี่ มาแล้ว ตัว ตัวนี้ ใช้ประมาณสองขีดครับท่านผู้ชม ปลากับข้าวนะปลากับข้าว หมายนี้หย่อนไปสิบนาทีพอดีครับดูจากหน้าจอนะโทรศัพท์ กว่าจะเข้านะครับโอเคสองแต้ม นะครับหมายสวยๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ก็ไผ่ทั้งนั้นเลยครับ แต่มาเก็บตกตามตูดเขานะครับ ปลาก็จะหายากนิดนิดนึงครับเพราะว่าปกติตกปลากดนะกลางวันก็หาตัวยากอยู่แล้วครับ ยิ่งเป็นหมายดังแถวนี้ด้วยนะ <laughs> ผมคิดว่าคนน่าจะมาเล่นกันทุกคืนนะครับแถวนี้ ไม่เป็นไรครับสองแต้มก็โอเคแล้วครับ พอได้กับข้าวพอได้กับข้าวนะนะครับเดี๋ยว ย้ายหมายไปหาหมายใหม่ น้ำไหลกำลังสวยเลยนะครับ แต่ถ้าน้ำไหลเงี้ยควรจะมีถุงอ่อยนะครับเพราะว่าปลาที่อยู่ ท้ายน้ำครับได้กลิ่นจะได้สวนน้ำขึ้นมาครับแต่ว่าผมไม่มีถุงอ่อยนะมีเลือดมานิดเดียว ไม่หยอดพอได้เป็นกระใสนิดๆหน่อยๆหมายสวยๆแต่ที่สำคัญนู่นท่านผู้ชม มาอีกแล้วไหนเขาบอกว่าหมดแล้วฝน มืดตึ๊บมานะครับ จะรอดไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับ มาแล้วครับ หนีขึ้นฝั่งไม่ทันแน่นอน ถ้าตกก็ต้องยอมเปียกครับทำใจเลยครับ อ่า เรียบร้อย ติดต่อ ขาดเลย โอ้โห โดนแล้วครับ คว้ากระป๋องไม่ทัน โอ้ย นี่มาแล้ว อ่าตัวที่สามครับ สวยๆเลยแหมเหลืองดีจังครับตัวนี้ สองขีดกว่าสามขีดนะครับตัวนี้ สามแต้ม เงียบเร็วเงียบเร็ว อ้าว ปลาอะไรติดมาเลยเนี่ย ว่ามาตอดตุ๊ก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  ว่ามาตอดตึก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  เนี่ย ว่ามันตอดตึกตักตึกตักตึกตัก ปลากดน้อยครับ โอ้ดูเบ็ด เบอร์สิบหก ซัดเต็มคำเลยฮะ ไม่รอดแน่ กินลึกด้วย กินลึกครับ ดูตัว ไม่ถึงขีดเลย กินลึกมากครับ ปล่อยไปไม่รอดแน่ตัวนี้ รอดไหม ลองดู กินลึกจัดครับ อ้าวไปครับไปครับไปแล้ว <laughs> แหมทำท่าเหมือนจะไม่รอด ว่ายไปแล้วครับเล็กไปครับปล่อยไปแล้วก่อนครับ ว่าวเฉยเลย ที่หมายนี้ได้มาอีกตัวนะครับ เวลาตั้งกล้องมันไม่กินนะ <laughs> นี่ครับสี่แต้มนะครับ โอ้ยทำไมเบาจัง เบาแท้ <laughs> เอ้ย ตัวเล็กแท้เอาตัวใหญ่ๆมาได้ก็ไม่ได้ ตัว เล็กนะครับไม่เอานะครับ ให้มันโตก่อนปล่อยไปก่อนครับ มาแล้วครับ น้องฝน ลงเม็ดปล่อยๆมาแล้วครับ ต้องเก็บอุปกรณ์การถ่ายทำก่อนครับ โอ้อุปสรรคมาอีกแล้ว นี่นะครับการทำคลิปตกปลากดนะ <laughs> ไม่ค่อยรอดเลยครับน้องฝนนี่ ร้อยครับตกหนักด้วยครับ โอ้โห พอแล้วครับ ตกแค่นี้พอครับไม่ไหวครับเดี๋ยวฝนจะลงมาอีกครับฟ้ามืดครับ เดี๋ยวจะขึ้นไม่ได้ นี่ครับ ฝนตกมาดินแฉะ ลุ้นนี่แล้วครับ จะขึ้นได้หรือเปล่าครับ โอ้ กว่าจะได้แต่ละคลิปนะท่านผู้ชม สุดๆจริงๆครับ บอกเลยยับเยินอีกแล้วครับ กว่าจะเอาขึ้นได้ครับรอดไปครับแต่ดูผลงานครับ ขี้โคลนเต็มเรือเลยครับ โอ้มันลื่นนะครับฝนตกนะครับ เป็นดินครับเป็นหญ้าลื่นแป๊ดๆเลย ดินเต็มดอกยางก็ ลื่นเลยครับทีนี้ ขึ้นได้ก็ได้ปลาไม่ดีใจเท่าเรือขึ้นได้ครับตอนนี้ <laughs> ไปครับกลับบ้านทำเมนูแซ่บๆกินดีกว่า เข้าสวน หา หาผักหาผัก หาผักมาต่อคลิปครับ ไม่ได้ตัดหญ้าเลยเริ่มรก กล้วยกล้วยนี่ นี่เลยนี่ ได้ผักประกอบทำคลิปแล้วครับนี่ครับผัก <laughs> หัวปลีเลยครับ ร้อย ร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้ไปทำเมนูนะครับ แซ่บๆกินกัน เดี๋ยวเรามาทำเมนู แกงปลากดใส่หัวปลีนะครับทำเมนูนี้ง่ายๆเลยครับนะครับเริ่มเลย ใช้พริกแกงเผ็ดนะครับลงไป เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ชอบนะครับ แกงปลาตายปลาป่านะครับไม่ได้ใส่กะทินะครับ ลงไปสองช้อนโต๊ะ ปรุงด้วย ผงปรุงรส ผงนัวไม่ชอบไม่ต้องใส่ แต่น้ำตาลนิดนึงเพื่อความกลมกล่อม น้ำปลา ใส่เบื้องต้นไปก่อนครับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำแกงเดือดแล้วครับใส่ปลาลงไปนะครับ ชิ้นปลาสดๆเลย ใส่ปลาลงไปนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ เดี๋ยวให้เนื้อปลาเริ่มเซ็ตตัวก่อนนะครับ ค่อยใส่ผักนะครับ ทีนี้ก็มีเนี่ยช้อนคราบเมือกมันครับคราบเลือดออกนะครับ เนื้อปลาลงไปแช่ในน้ำแกงหลังจากน้ำเดือดขึ้นมาแล้วสี่ห้านาทีก็จะสุกนะครับ นี่เราใส่หัวปลีลงไปครับ แกงแบบนี้ครับ ใส่ หน่อไม้ดองหน่อไม้ต้มลงไปก็ได้นะครับอร่อยเหมือนกัน แต่ชอบเลยพอดีมีหัวปลีอยู่ในสวนนะครับ ก็เลยไปตัดมาใส่ซะเลย กี่นาทีครับเนื้อปลาสุกแล้วครับใส่ใบมะกรูดลงไป มันหอม นี่คนได้แล้วนะครับเนื้อปลาสุกแล้ว ใส่ใบแมงลักลงไปครับ พริกแกงหน้าลงไป หอมๆเลยครับท่านผู้ชมหอมทะลุจอไหมครับ ชิมรสเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรต้องปรุงเพิ่มครับปิดแก๊สได้ เรียบร้อยแล้วครับ แกงปลากดใส่หัวปลีนะครับ น่าทานมากครับท่านผู้ชม โอ้โห น่าทานมากเลยมาครับแซ่บกัน มาแล้วครับ นี่เลย แกงปลากด ใส่หัวปลีนะครับ ให้ดูเนี่ยดูชิ้นเลยเนี่ยดู ดูเลยนี่เลย ไปเลยนะครับ มาครับมาแซ่บกันกับเมนูนี้นะครับ แต่เพื่อเป็นการ ให้กินข้าวคล่องคอนะต้อง เติมหัวเชื้อหน่อยครับมา ชนแก้ว ชื่นใจ มาครับแซ่บกันเลยนี่นี่ ครับ อือหือ สมัคร เนื้อปลา นิ่มหวานอร่อยนะครับ อือหือ ครับเมนูเนี้ยทำง่ายๆ แต่บอกเลยอร่อยแน่นอนแซ่บแน่แซ่บแน่ หัวปลีหัวปลีสักหน่อย หัวปลีนะในสวนเลย อือหือ แซ่บ นี่ที่ทำเป็นกับข้าวนะ อือหือ สดหวานแซ่บมากเสียดายครับไม่ได้ทำบนเรือนะครับ เพราะช่วงนี้ ฝนมันยังตกอยู่นะครับไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวให้หมดฝนดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวไปถ่ายทำบนเรือให้ท่านผู้ชมได้ชมครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นถึงบรรยากาศนะครับ ทำกับข้าวแซ่บๆท่ามกลางแม่น้ำนะครับ ตอนนี้ดูผมกินที่บรรยากาศที่ร้านแซ่บในซอยก่อนนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับดูแล้ว อยากมาสัมผัสความแซ่บนะครับ เชิญได้ครับที่ร้านแซ่บในซอยโคราชครับ อยู่อำเภอเมืองนะครับถ้าใครมาไม่ถูกก็ Google Map นะครับ จี พี เอส มาเลยครับเจอแน่นอนครับเปิดบริการ จันทร์ถึงเสาร์นะครับ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับผม รับรองครับแซ่บแน่นอน อื้อหือ เมนูนี้นะครับถ้า ไม่ใส่หัวปีก็ใส่หน่อไม้ดองก็ได้นะครับ อร่อยเหมือนกัน ลูกค้าเริ่มเข้า มาสามโต๊ะนะครับเดี๋ยวลองเล่นกินกัน ไปรับลูกค้าก่อนนะฮะ ต้องรีบปิดคลิปก่อนนะฮะ ลูกค้าเข้ามาสามโต๊ะเดี๋ยวติดคอ ก็คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะสำหรับคนที่ดูแล้วก็ลองไปทำตามมาดูนะครับบอกเลยครับทำง่ายๆรับรองแซ่บแน่นอนครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับตกปลากดโคตรมันฮะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือว่าติดตามชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ลองทำดูนะโคตรแซ่บ ระหว่าง เดินทางไปทำคลิปนะครับเจอ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ผ่านมาจำเรือได้ใช่ไหม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับที่จอดมาทักทายมาถ่ายรูปด้วยกันครับ
<laughs> ครับ
มีโอกาสแวะไปร้านแซ่บนะครับผมครับผมชื่ออะไรนะครับ
ขอบคุณนะครับ ครับผม ชื่อชัยชื่อชัยครับ
วิชัยนะครับโอเคครับโอกาสหน้าเจอกันนะครับครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับพี่